ได้ของดีกลับมาจากญี่ปุ่นค่ะ นั่นก็คือผงปรุงรสคลุกผักใช้ง่ายมากแค่หั่นผักใส่ผงและคลุกให้เข้ากันเท่านี้ก็ได้ผักเครื่องเคียงที่อร่อยเหมือนกินที่ญี่ปุ่นเลยค่ะ ผงปรุงรสพวกนี้หาซื้อได้ง่ายๆที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะตอนอยู่ญี่ปุ่นเราลองทำกินแล้วอร่อยมากนี่ก็เลยซื้อตุนกลับมาไทยเพียบเลยค่ะจริงๆก็มีให้เลือกหลากหลายยี่ห้อหลากหลายรสชาติเลยนะคะเราก็เลือกไม่ถูกค่ะเน้นหยิบมาลองให้หมดเลยเพราะนอกจากผงคลุกแตงกวาแล้วก็ยังมีสำหรับกะหล่ำปวยเล้งหรือถั่วงอกด้วยข้างหลังบางซองก็ให้เอาผักเข้าไมโครเวฟก่อนแล้วค่อยเอามาคลุกผงอีกทีและอย่างที่บอกค่ะว่าวิธีการทำมันก็ง่ายมากถ้าเป็นผักสดนะคะเราก็แค่หั่นผักเตรียมไว้ฉีกซองออกมาข้างในยังแบ่งเป็นอีก2ซองแตงกวาญี่ปุ่น2ลูกเราใช้ซองเดียวนะคะเพราะว่าใช้2ซองแล้วเค็มไปจริงๆใส่ผงอย่างเดียวก็ได้แล้วนะแต่ขอใส่น้ำมันงาด้วยอีกนิดที่ก็ซื้อตุนกลับมาเหมือนกันเพราะน้ำมันงาที่ญี่ปุ่นไม่แพงเลยค่ะไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มแล้วจัดการคลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยคลุกให้ผงปรุงรสกระจายจนทั่วเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จพร้อมกินกล้ารับประกันความอร่อยเลยนะคะใครไปเที่ยวญี่ปุ่นซื้อตุนกลับมาได้เลยไม่เพียงช่วยให้การทำผักเครื่องเคียงง่ายขึ้นแต่มันยังช่วยให้เรากินผักอร่อยขึ้นด้วยค่ะ